สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักพี่น้องป้องปายนะคะขอโทษขออภัยเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้นะคะลาว VIP กับสตาร์ VIP นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ลงลาวพัฒนาแล้วก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะวันนี้ก็จะมาลงต่อก็เลยไม่ได้มีสรุปของเมื่อวานนะคะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้ก็มาต่อกันเลยนะคะมาต่อของวันที่21กันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็ไม่อยากเอามากล่าวอ้างว่าทำไว้เนาะมันเข้าแต่ว่าก็ เดี๋ยวจะเป็นการว่า เอามายกอ้างเนาะเพื่อนๆก็เอาวันนี้ต่อก่อนเลยนะคะเพื่อนดูวันนี้ไปเลยนะคะก่อน จะไปดูนะคะก็ฟังคำเตือนกับพี่ใจก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็ เพื่อความสนุกสนานบวกลบคูณหารตัวเลขนะคะตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณนะคะเพื่อนๆมีเข้ามีหลุดเนาะ แต่เมื่อวานนี้สำหรับลาวพัฒนานะคะถ้าใครตามนะคะโชคดีนะคะ โชคดี2เด้ง3เด้งนะคะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเข้าไปเอาเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่ามีใครโชคดีหรือเปล่าเนาะก็เลยมันมาลงลาว VIP กับสตาร์ VIP ให้เนาะวันนี้นะคะเพื่อนๆลาวสามัคคีพี่ใจก็ไม่ได้ลง แต่ว่าถ้าจะลงให้ก็คือ เด่นที่5เนาะ ถ้าจะลงให้คือเด่นที่5นะคะเพื่อน ก็แต่ไม่ได้ลงอ่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนวันนี้นะคะเพื่อนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาที่ เด่นลาว VIP นะคะลาว VIP พี่ใจก็ให้เด่น2กับ1นะคะเพื่อน2กับ1นะคะ รูด2น่ะไม่ได้ลงให้ด้วยไม่ได้เจาะให้ด้วยวันนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน2ก็จะมี20 21 22นะคะเบิ้ลอาจจะมาเหมือนลาว พัฒนาก็ได้นะคะ25 26 28นะคะเพื่อน แล้วก็ส่วน1นะคะเพื่อนๆจะส่วน1ก็จะเป็น10 11 12 15เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ16 18แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะแต่ถ้าปลอดภัยก็คือรูดนะคะเพื่อนๆรูด ไปกลับด้วยเนาะ ส่วน1ก็เอาเกณฑ์ข้างบนนะคะเพื่อนอันล่างลาวสตาร์วีก็ให้เด่น1กับ8เนาะก็เอา1เป็นเกณฑ์ข้างบนนะคะ หรือเพื่อนๆจะจับ เนี่ยภายที่มันอยู่เนี่ยมันชนกัน1มันชนกันเนาะแล้วก็2กับ8นี่ก็คือเพื่อนๆจะเอารอบไหนก็สามารถที่จะเอาจับไปได้นะคะเพื่อนๆจ้ะ ส่วน8เนาะเดี๋ยวพี่ใจก็ติ๊กให้ก่อน80 81 82 85 86 88ไม่แน่นะคะเบิ้ลนะไม่แน่อาจจะเบิ้ลนะวันนี้วันพระด้วย วันพระด้วยอาจจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะคะเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ฝากไว้ให้เพื่อนพิจารณาเนาะ ชอบก็แคปไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะเพื่อนๆไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ เมื่อวานก็น่าจะมี รวยกันหลายคนอยู่เนาะ ลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆก็ฝากไว้นะคะฝากไว้ งวดหน้าของวันพฤหัสวันที่23เนาะเพื่อนๆก็ เข้ามารับชมดูนะคะอาจจะมีโชคอาจจะได้ 2-3 เด้งเหมือนงวดที่นี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ บางที เพื่อนๆอาจจะไปชอบช่องดังๆใหญ่ๆก็ได้เนาะ ก็เลยไม่ได้ แวะมาดูแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่ใจก็ทำมาเพื่อความบันเทิงเนาะ โชคใครโชคมันเรื่องแบบนี้มันพูดกันไม่ได้นะคะใครมีโชคก็ เข้ามาหยิบไปนะคะเพื่อนๆใครไม่มีคือแล้วแต่ว่าใครจะมีโชคกับใครเนาะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆจ้ะ พี่ใจก็มี ลงให้ แล้วมีความสุขนะคะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ